เขาถามว่า เราบอกเลิกภรรยาของเราต่อหน้าคนอื่น แต่เมียไม่ได้อยู่ด้วย ในขณะที่เมียเนี่ยนะ ในขณะที่ภรรยาของเรานั้นไม่ได้อยู่ด้วย เขาถามว่าขาดไหม นี่คือประเด็นคำถามแรกที่พี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เขาถามว่าเรานี้บอกเลิกภรรยาของเรา นี่เป็นคำถามนะครับ ซึ่งเราคนนี้ก็คนที่ถามก็ไม่รู้ชื่อเสียงเรียงนามอะไรก็ไม่ทราบ เขาก็คอมเมนต์คำถามกันเข้ามา เขาว่าเราบอกเลิกภรรยาของเรา บอกเลิกเมียของเราต่อหน้าคนอื่น ในขณะที่ตอนที่เราบอกเลิก ณ เวลานั้นน่ะ เมียของเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะ ไม่รู้แกไปไหนแหละ <laughs> ทีนี้ประเด็นคำถามเขาถามว่า ขาดหรือเปล่า นี่คือประเด็นคำถามว่าขาดหรือเปล่า ตกไหม บ้านเราพูดนั่น พี่น้องครับ พี่น้องฟังให้ดีนะครับ การหย่าร้างไม่จำเป็นจะต้องมีพยาน ไม่มีพยาน ต่อท่านบอกเลิก บอกหย่า บอกตอลัก มันก็จะตก ไม่ว่าจะต่อหน้าภรรยาหรือลับหลังภรรยาก็ตาม ซึ่งมันแตกต่างกับการนิกะห์ การนิกะห์จะต้องมีพยาน ไม่มีพยาน นิกะห์นั้นไม่ซอฮ์ เพราะพยานนั้นถือว่าเป็นรุกนนิกะห์ ส่วนพยานในแง่เลิกร้าง หย่าร้าง ตอลัก ทุ่มกัน ทิ้งกัน หย่ากันนี้ แค่สุนัตให้มีพยานเท่านั้นเอง ไม่มีพยานก็ซอฮ์ การตอลักนั้นตกนะครับ ฉะนั้นการที่ท่านไปมักง่ายหรือท่านไปโกหกเขาหรือพูดความจริงก็ตาม ว่าท่านนี้เลิกกับเมียแล้ว เลิกกับภรรยาแล้ว ถึงในใจของท่านไม่ได้บอกว่าไม่เลิก แต่ปากท่านว่าเลิก ฮุกมก็ตกนะครับ นี่ระวังให้ดีนะ จำให้ดี จำให้แม่น บางคนไม่รู้ บางคนไม่เข้าใจ ไปเข้าใจตรงที่ว่า เฉพาะต่อหน้าเมียเท่านั้น ลับหลังเมียไม่ตก เลยหลายหลายคนไปโกหกแม่ม่าย ไปจีบแม่ม่าย ว่าเลิกกับเมียแล้ว ตอลักเมียแล้ว นู่นนี่นั่น ขี้อก ในขณะที่ก็กลับไปอยู่กับภรรยาเหมือนเดิม ซึ่งไม่ได้นะครับ การบอกเลิกภรรยาจะต่อหน้าหรือลับหลัง จะฮุกกลมตกนะครับ ให้มีเงื่อนไขตอนที่เราพูดนั้นมีสติสัพพัญญะ ไม่ได้บ้าไม่ได้เมา และไม่มีใครบังคับขู่เข็นในการเลิก เมื่อเจตนาพูดตกอย่างแน่นอน ฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องถามนี้ คำถามแรกที่พี่น้องถามว่าบอกเลิกภรรยาต่อหน้าคนอื่นเมียไม่อยู่ขาดไหม คำตอบก็คือขาดอย่างแน่นอน โดยไม่ต้องสงสัย ฉะนั้นก่อนที่เราจะพูดคำนี้ต้องบวกลบคูณหาร คิดให้รอบด้าน คิดให้รอบคอบ เพราะการเลิกมันไม่ยาก แต่การที่จะนิกะห์ใหม่มันค่อนข้างยาก เช่นเดียวกันพังบ้านรื้อบ้าน ครึ่งวันก็เสร็จแล้ว แต่การที่จะสร้างบ้านนั้นนะ ต้องใช้เวลาครึ่งปีต่อจะสร้างเสร็จ เช่นเดียวกันการนิกะห์กว่าจะได้เข้าพิธีนิกะห์ต้องนู่นนี่นั่น เรียกโต๊ะอิหม่าม เรียกพยาน จัดเลี้ยงนู่นนี่นั่น ใช้เวลาหลายวัน แต่เวลาจะบอกเลิก ไม่ถึง 2 นาที คนดีนั้นนะกลายเป็นของคนอื่นเสียแล้ว พูดง่ายๆ ว่าไม่ใช่เมียเราเสียแล้ว ฉะนั้นคำนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าศาสนาให้สิทธิ์กับผู้เป็นสามี แต่ก่อนที่เราจะพูดต้องบวกลบคูณหารให้ดี คิดให้รอบคอบ คิดให้รอบด้าน เช่นเดียวกัน การที่สามีบันทึกข้อความ เขียนข้อความ พร้อมกับเนียตนะว่าเลิกเมีย เพราะกิตาบะห์การเขียนนี้จะเข้าในคำว่ากินายะห์ จะต้องอาศัยการเนียตด้วยต่อจะตก แต่ถ้าคำพูด เมื่อเอ่ยคำว่าตอลัก ไอ้นี้มันเป็นคำซอเรห์ คุณไม่เนียตว่าตอลัก มันก็ตกอยู่ดีแหละ เพราะเป็นคำซอเรห์ ทีนี้จะตอกย้ำในความว่ามันตก สมมุตินะครับ คนคนหนึ่งออกจากบ้านไป จะด้วยสาเหตุระหองระแหงกับภรรยา หรือมีปัญหากับคนรอบข้างภรรยาหรือใครก็ตาม ก็หายไปจากบ้านไป ทีนี้ส่งข้อความไป จะด้วย Messenger หรือในไลน์ หรือในอะไรก็ตาม หรือฝากจดหมายให้เพื่อน หรือฝากข้อความเขียนฝากให้เพื่อนก็ตาม ตอนที่ส่งนั้น สมมุติครับ วันที่ 1 กุมภา สมมุติ แต่ภรรยาไม่ได้เปิดไลน์อ่านเลย ไม่ได้เปิด Messenger อ่านเลย มาเปิดวันที่ 28 มีนา สมมุติ กุมภาเสร็จมีนา <laughs> 2 เดือนดู เกือบจะ 2 เดือนต่อมาเปิด เมื่อมาเปิดดู อ๋อ บังซูนไป 2 เดือนกว่าที่ไหนได้เลิกเราซะแล้ว ถามว่าเอดะห์จะนับเมื่อไหร่ ก็นับตั้งแต่วันที่ 1 กุมภานั่นแหละ เพราะที่ผ่านมาถึงนางไม่อ่าน มันก็ตกอยู่ดีนั่นแหละ เพียงแต่ว่านางยังไม่รู้ นางยังไม่ทราบเท่านั้นเอง เข้าใจนะครับ เมื่อนางมาทราบในวันที่ 28 มีนา เอดะห์ก็จะนับตั้งแต่สามีเนี่ยนะส่งข้อความเลิกแล้ว นับตั้งแต่นู้น เช่นเดียวกัน สามีบอกเลิกภรรยาต่อหน้าคนอื่น บอกวันนี้ แต่หลังจากนี้เดือนหนึ่งลูก ต่อภรรยารู้เรื่อง ภรรยาต่อรู้ มีคนที่ได้ยินไปบอกภรรยา ทีนี้ถามว่าเอดะห์เขาจะนับตั้งแต่ไหน เขาจะนับเมื่อไหร่ ก็นับตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่นับเดือนหน้าลูก ไม่ใช่ ถึงแม้ว่าภรรยาจะรู้เดือนหน้า แต่เมื่อเอ่ยเดือนนี้ ก็จะนับเอดะห์ในเดือนนี้ นั่นจะบ่งบอกว่าการเลิกร้างภรรยา ไม่มีเงื่อนไขของการตกว่าจะต้องมีพยาน ไม่มีเงื่อนไข เพียงแต่ว่าถ้าไม่มีพยาน คนที่พูดอาจจะกลับคำ เพราะบางคนไม่กลัวบาปกรรม มันกลับคำได้ ทั้งที่กลับคำนั้นมันไม่ได้ ศาสนาไม่อนุญาต แต่อนุญาตในการรอญอ ถ้าเกิดการเอ่ยหรือการบอกของเราต่อหน้าคนอื่นนั้นนะ แค่หนึ่งตอลัก หรือสอง หรือไม่ได้เอ่ยจำนวนตอลัก เรายังมีสิทธิ์รอญอ เข้าใจนะ แต่ถ้าบอกกับคนอื่นแล้วว่าสาม ไอ้นี่จบ พับผ้ากลับบ้านเก่าได้เลย นี่ต้องระมัดระวังนะครับ ฉะนั้นชัดเจนจากคำถามที่พี่น้องถามว่า เราบอกเลิกภรรยาของเราต่อหน้าคนอื่น แต่เมียไม่อยู่ด้วย ณ ตอนนั้นน่ะ เมียไม่รู้ไปไหน ถามว่าขาดไหม คำตอบคือขาดอย่างชัดเจน